สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ woy-y tv กับเจ้าชายตำบักหุ่ง จะนำเรื่องราวที่ใกล้ตัวที่สุด และอยู่ในครัวอยู่เรื่องของปากของท้องของเรามาเล่าสู่กันฟัง มาเสนอแนะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันนะครับสำหรับวงล้อปฏิทินการปลูกผักแต่ละฤดูกาลเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดนะฮะการปลูกผักตามฤดูกาลซึ่งมีสภาพอากาศที่เหมาะสมกับผักแต่ละชนิด จะทำให้ผักไม่ต้องใช้สารเคมี เพื่อเร่งการเจริญเติบโตแต่ละฤดูกาลสามารถปลูกผักได้ดังนี้ เราเริ่มกันเลยนะครับ จากฤดูที่ใกล้ตัวที่สุดเอาตอนนี้เลยนะครับ ก็คือฤดูหนาวครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของผักสลัด กะหล่ำผักกาด ผักคอส ผักกรีนโอ๊ก ผักเรดโอ๊ก รวมถึงผักรับประทานที่มีชนิดเรียกว่ากินหัวที่ปลูกได้ดีช่วงนี้อย่างเช่นแครอทและผักพื้นบ้านอย่างเช่นดอกแคสะเดาผักชีอะไรพวกนี้ครับ นี่คือผักฤดูหนาวนะฮะ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับฤดูหนาวนี่เราจะเริ่มนับกันตั้งแต่เดือนมกราคมไปแล้วกันนะครับ ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยเราจะต้องปลูกพริก ปลูกแตงกวา ปลูกขึ้นช่าย ปลูกผักกาดหอมอ่ะแน่นอนละครับเดือนมกรานี่คนจะกินกันเยอะและเหมาะสมเป็นอากาศที่ดีลดการใช้เคมีซะด้วยนะครับย่างเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ปีไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะปลูกพริก บวบ มะเขือ ผักบุ้งจีน ถั่วแขกนี่คือเดือนกุมภาพันธ์แต่ถ้าเราย่างเข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วครับอันนี้แหละจะเริ่มหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะฮะให้ปลูกผักกาดหอมผักกาดหอมมะระจีนถั่วฝักยาวแตงกวาอันนี้เราบริโภคกันอยู่ตลอดแล้วนะฮะถ้าเราย่างเข้าสู่หน้าร้อนทีนี้โอ้โหอันนี้แหละครับคนเราจะต้องนึกถึงยาเย็นนะครับถ้าเป็นฤดูที่พืชผักอาจจะไม่งามนักเพราะด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวการปลูกผักในช่วงนี้จึงควรให้ความสำคัญกับการรดน้ำเป็นพิเศษและสามารถเลือกชนิดผักได้ตามที่เหมาะ จะรับประทานในฤดูนี้คือผักที่มีฤทธิ์เย็น ซึ่งจะแก้อาการร้อนในของร่างกายเราได้ดี อย่างเช่นแตงกวาบัวฟ้าผักกาดขาวผักกาดฮ่องเต้และก็ผักทุกชนิด ที่มันออกลักษณะเลื้อยนึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไรมะละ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 นึกถึงอะไรครับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรนะที่บำรุงเลือดบำรุงเลือดอ่ะเออผักที่ตระกูลเลื้อยนะฮะสำคัญที่สุดนะครับถ้าเข้าสู่หน้าร้อนนะฮะเรานึกถึงเดือนเมษายนแน่นอนครับ ก็มีฟักเขียว มีบวบผักบุ้งจีนมะเขือ ถ้าย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแน่นอนล่ะครับจะเป็นปีไหนก็แล้วแต่นะฮะทุกวงรอบที่มาถึงนะครับ เดือนพฤษภาคมปลูกผักบุ้งจีน มะระจีน หอมแบ่ง มันเทศน่า ถ้าเป็นเดือนมิถุนายนล่ะครับ แน่นอนละฮะช่วงนี้ปลูกดีที่สุดก็คือผักกวางตุ้ง บวบ หน่อไม้มะเขือนะครับ เดือนกรกฎาคมครับ ผักบุ้งจีน ถั่วฝักยาวคะน้า ปลูกตามวงรอบแบบนี้ไม่ต้องนึกถึงว่าพศไหนฮะจะหมุนวนอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับและก็เดือนสิงหาคม ปลูกพริก กวางตุ้ง แตงกวานะฮะยิ่งเป็นเดือนกันยายนนะครับ และย่างเข้าสู่หน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่นะฮะ สภาวะความชื้นมันสูงบวกกับน้ำฝนธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้ผักบางชนิดเกิดอาการเน่าได้ง่าย ผักในฤดูนี้จึงมีราคาค่อนข้างสูง และก็ช้ำง่าย แต่ผักพื้นบ้านส่วนใหญ่ ก็จะงามพร้อมให้เก็บรับประทานในช่วงนี้เช่นกันได้แก่ผักปลังเออดอกขจรตำลึง ผักกูดสโหน คะน้า ถั่วฝักยาว มะเขือ พืชตระกูลข่าอ่าแน่นอนครับช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้าฝนนะฮะ ย่างเข้าสู่เดือนหน้าฝนนี่แน่นอนครับ เดือนกันยายนนี่ก็ต้องปลูกมะระจีนหัวไชเท้า ฟักทอง พอเข้าสู่เดือนตุลาคมครับ ก็ปลูกหัวไชเท้าเหมือนกันครับมะเขือเทศ ผักกาดขาว เดือนพฤศจิกายนล่ะ กระหล่ำดอกพริกกระเทียมหอมแดงแครอทสำหรับฤดูหนาวตรงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวเลยทีเดียวก็คือเดือนธันวาคม ต้องปลูกฟักทอง กะหล่ำ พริกหวานอันนี้แหละครับที่เจ้าชายแนะนำและก็เอาวงล้อปฏิทินการปลูกผักให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะฮะเพื่อท่านใดหลงลืมไปอย่าลืมครับ กดเข้ามาที่ช่อง YouTube woy-y tv กับเจ้าชายตำบักหุ่งอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดังๆไปเลยนะครับเรื่องแบบนี้มีประโยชน์เหลือเกินแชร์กันต่อไปแชร์กันต่อไปแชร์กันต่อไปขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังตลอดอย่าลืมนะครับวงล้อปฏิทินการปลูกผักไม่ต้องเป็นพศไหนครับมันจะเป็นรอบของมันอยู่อย่างนี้นะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงๆสวัสดีครับ